อ้าวไปนะสำหรับจำนวนจริง a ใดๆ เด็กๆเคยเจอตัวนี้ไหมเนี่ยฮะเคยเจอไหม เขาเรียกว่าฟังก์ชันอะไร กอไก่ฟังก์ชันพื้นขอไข่ฟังก์ชันพื้นฟังก์ชันอะไร ฟังก์ชันพื้นเก่งมาก <laughs> เขาเรียกว่าฟังก์ชันพื้นภาษาอังกฤษใช้คำว่า floor function floor ที่แปลว่าพื้นเวลาเขาเต้นรำ บน floor ตึ้งตึ้งตึ้งโอเคไหม นะฟังก์ชันพื้น <laughs> มันคืออะไรพี่ดอนมึงพูดสักทีใช่ไหม ฟังก์ชันพื้นคือจำนวนเต็มที่มากที่สุดที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ a งงอ่ะดิ จำนวนเต็มที่มากที่สุดที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ a เช่น ปึ๊บ 8.1 ตอบอะไร จำนวนเต็มที่มากที่สุดที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ 8.1 ที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ 8.1 จำนวนเต็มที่มากที่สุดคือเลข 8 เห็นไหมหนูอิสบอก 8 ไหนปณวิทย์ตอบดิ 9.6 ตอบอะไร ปณวิทย์ไม่ตอบนะพี่อิดตอบแล้วนะฮะ ปณวิทย์ตอบดิ จำนวนเต็มที่มากที่สุดที่น้อยกว่า 9.6
จำนวนเต็มที่มากที่สุดที่น้อยกว่า
9.6
9.2ก็เก้า
9 เมื่อกี้ภาษาอะไรลูกปณวิทย์
บนพึมพำครับ
ไหนลองตอบใหม่ดิ ลบ 9.6 จำนวนเต็มที่มากที่สุดที่น้อยกว่าลบ 9.6
มากที่สุด-9เอ้ยเดี๋ยว
น้อยกว่าลบ 9.6
-8
ลบ 10
-10
ติดลบยิ่งมากค่ายิ่งน้อยไงลูก
อ๋อ
ก็คือลบ 9แล้วลบไปอีก1ใช่ปะล่ะ ทุกคนรู้นะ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  รู้นะ พิสิทธิ์เช็คดิพิสิทธิ์
ครับพี่
ลบ 6.2 ตอบอะไร
-7ครับ
ลบ 7จำนวนเต็มที่มากที่สุดที่น้อยกว่าลบ 6.2 ก็ต้องลบ 7ใช่ปะล่ะ มากสุดแล้วใช่ปะล่ะ เอาละทุกคนมีความรู้ละงั้นพี่ดอนมาดูที่โจทย์ถามเลยเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่า A คือ y ใช่ไหม y ตอนสอนกูก็ง่ายๆแหละจำนวนเต็มข้อสอบออกพันกำลัง10ส่วน10กำลัง10บวก11มึงไม่ออก2568กำลัง2024เลยล่ะ ใช่ไหม โมโห <laughs> นะ10ยกกำลังไอ้พันกำลัง10หาร10กำลัง10บวก11 10กำลัง10นี่ก็คือ10คูณกัน10ตัวใช่ป่ะ หมื่นล้านป่ะ <laughs> ใช่ไหม นะถามว่าเศษจากการหารฟลอร์ A ด้วย 1,000 มีค่าเท่าไหร่ เสียพรบอก <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมถามนะผมถาม อิสริยพรเปิดไมค์ดิ ลอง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  ลอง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 เร็วลอง เร็วเร็วเร็ว จำนวนเต็ม 2,568 บวก 2,025 ส่วน 2,026 ตอบอะไร <laughs> ทำไมอ่ะทำไมมึงยกอย่างงี้อ่ะพี่ดอน <laughs> เอ้าทำไมเมื่อกี้หนูยังตอบได้เลยอะ เลขมันน้อยอีกอะ เด็กๆถึงหนึ่งไปเนี่ยใครตอบได้บ้างเร็ว จำนวนเต็มที่มากที่สุดที่น้อยกว่าเท่ากับตัวเนี้ย มันก็คือ 2,568 จุดอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหม ใช่ไหม ตอบอะไรเร็ว เอา เอา ปณวิทย์พูด
สอง สองอะไรวะ
25
2567
6 6 8
หก หกแปด
ศิลชัยบอกว่าจะไม่ใช่ไหมคะใช่ค่ะ2568เพราะว่าอะไรเพราะไอ้จุดที่เหลือมันคือทศนิยมถึงหนึ่งไหมเนี่ยพูดได้ถึงหนึ่งไหม2025ส่วน2026ถึงหนึ่งไหมอี อินไม่สนใจกูแล้วเนี่ย ถึงหนึ่งไหม ไม่ถึงหนึ่งไม่ถึงหนึ่งเพราะฉะนั้นมันจุดนิดนิดเวลาเอาก็เอาแค่จำนวนเต็มบวกตัวนี้แหละใช่ปะล่ะ ฮัลโหล อืมอ่ะยักหน้าแล้วนะ อ่ะพิสิทธิ์ตอบดิพิสิทธิ์พิสิทธิ์
ครับพี่
ลบ2568ลบ2025ส่วน2026ตอบเลย พี่สิทธิ์บอกดอนมึงใจร้ายมาก นั่นมีคนตอบแล้วลบอะไรนะ2569ใช่ป่ะพี่สิทธิ์ใช่ป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ใช่หรอ ใช่หรอ ก็คืออะไรก็คือลบ2568ลบไปอีกหนึ่งใช่ปะ ไอ้ปณวิทย์งงก็เมื่อกี้ไงลบต่อ9.6หนูตอบลบ10ใช่ป่ะ เออแสดงว่าถ้าลบเนี่ยขยับไปอีกหนึ่งถูกป่ะ เออ ถ้าน้องเข้าใจตรงนี้นะ อีพันกำลังสิบอ่ะ แอบยิ้มเลย เข้าใจใช่ไหม เอาแล้วนะ พี่ดอนขอเก็บ นะเก็บกวาดตรงนี้แป๊บหนึ่งนะฮะ ขอมอบดอกไม้ในสวนป้าบป้าบนะไปอยู่นู่น ชึบ <laughs> เร็วๆอิสราเอลพรจะกินหมอนแล้วอ้าวมา พร้อม ไม่พร้อม <laughs> A คือพันกำลัง10ส่วน10กำลัง10บวก11ก่อนจะหา floor A นะมึงช่วยจัดการ A ให้มันสวยๆก่อนได้ไหมลูก ทำ A ให้มันสวยๆก่อนดิถ้าน้องเป็นคนช่างสังเกตนะ น้องจะเห็นอะไรที่มันเหมือนกันลูก น้องจะเห็นกำลัง10เหมือนกันจริงปะ นะพี่ดอนให้ พี่ดอนเป็นผู้ให้นะฮะ เป็นคนญี่ปุ่น ให้โอเคนะ พี่ดอนให้มองง่ายๆไอ้10กำลัง10เนี่ยพี่ดอนขอมองเป็นตัวแปร A ใหญ่ไม่เอาดีกว่าเป็น x ละกันนะชีวิตง่ายดีโอเคไหม ไอ้10กำลัง10เดี๋ยวพี่ดอนมองเป็น x ขอโทษนะไอ้พันเนี่ยคือใคร ไอ้พันเนี่ยคือ10กำลัง3จริงไม่จริง ไอ้พันเนี่ยคือ10กำลัง3แล้วก็กำลัง10นะเพราะฉะนั้นเจ้า a คือใคร เอาใหม่นะพันคือ10กำลัง3แล้วก็กำลัง10หารด้วย10กำลัง10บวก11นี่คือโจทย์ใช่ไหม ถูกไหม นี่คือโจทย์นะอย่าเพิ่งเป่าขลุ่ยลูกนี่คือโจทย์นะ <laughs> เดี๋ยวพี่ตีระนาดนะมึงนะ เด็กๆดังนั้นถ้าน้องให้10กำลัง10เนี่ยมองเป็น x แสดงว่าก้อนตัวส่วนนี้ก็ x ใช่เปล่า แล้วก้อนตัวเศษนี่ก็คือ x แต่เป็น x กำลังอะไรพูด x กำลัง3ถูกไม่ถูก จืบ จืบ บีบเข้าไป บีบน้ำตาเรามันร้องไงนะ เมื่อฉันขอร้องให้เห็นใจ <laughs> สวยยังสวยยัง ไม่สวยโอ้โห ตายแล้ว ไม่สวยไม่ทำแล้วน้อง นะฮะ A คือ x กำลัง3ส่วน x บวก11 และ x คือใครนะ x คือ10กำลัง10เนาะ นะเพราะฉะนั้นไอ้คำว่า floor a เนี่ย แหม พี่ดอนรำคาญว่ะพี่ดอนขอจัดรูปนิดนึงได้ไหมฮะยังไม่อยากใส่ floor ใส่ floor แล้วเดี๋ยวฟุ้งซ่านโอเคไหม นะเด็กๆพี่ดอนขอจัดรูปนิดนึงได้ไหมเด็กๆไหนๆเราก็รู้จักอีกำลังสามสมบูรณ์แล้วป่ะ เด็กๆเชื่อไหม เด็กอย่าเพิ่งเชื่อนะ เด็กๆเชื่อไหม <laughs> เหมือนเมื่อกี้เชื่อไหมปั๊บคิดผิดลบใหม่หมด เด็กๆเชื่อไหมว่าถ้าพี่ดอนเติม11กำลังสามเข้าไปเนี่ย มันจะเข้าสู่สูตรหน้ากำลังสามบวกหลังกำลังสามเชื่อไหม แล้วมันจะแยกเป็นหน้าบวกหลังแล้วมันจะตัดปุ๋ย ไม่เชื่อใช่ไหมไปขึ้นไป ไหนหาที่ก่อนหาที่ นี่เด็กๆซื้อที่เร็ว ตรงไหนดีวะ เอาตรงนี้แหละเอาตรงนี้เลยไหมเอาตรงนี้เลยน้องเด็กๆเขียนเลยรู้ หน้ากำลังสามบวกหลังกำลังสามเอามันตรงนี้แหละเอามันตรงนี้แหละ ขอสูตรพิเศษบอกน้องหน่อยเร็ว ได้อะไร พิเศษบอกเรียกกูอีกแล้ว
หน้ากำลังสามบวกสามหน้ากำลังสองหลังหลังครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่พิสิทธิ์ตั้งสติ
บวก กำลังสามสมบูรณ์แล้วครับ
ไม่ใช่อันนี้ผลบวกกำลังสามศิรชาไปอีกคนหนึ่ง4/2อะไรนะ อันนี้ไม่ใช่กำลังสามสมบูรณ์ลูกอันนี้คือ ผลบวกกำลังสาม กับผลต่างกำลังสาม มันคือหน้าอะไรขึ้นให้ก่อนหน้าบวกหลัง เติมให้น้องนี่เร็ว หน้ากำลัง หน้ากำลังสอง ลบ
สอง
ผิด ไม่มีสอง
โอ้
หน้าหลังบวก โอเค พี่สิทธิ์พี่ดอนขอโทษนะฮะจำไม่ได้ใช่ไหม นี่เดี๋ยวอิสริยาภรณ์ท่องให้ฟัง จะบอกมึงอย่าถามกูพี่ดอนพี่พิสิทธิ์ยังไม่รู้นะแต่ก็เมื่อกี้พี่เห็นหนูขยับปากนะคะหน้าบวกหลังคูณหน้ากำลังสองลบหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง ไหนๆก็จดแล้ว จดหน้ากำลังสามลบหลังกำลังสามไปด้วยเลยไหม ไม่ใช่พอพี่ดอนสอนบวกข้อสอบออกลบไม่เห็นสอนกูอ่ะ กูเสียอีกนะ หน้า ลบหลัง หน้ากำลังสองบวกหน้าหลังบวกหลังกำลังสองเด็กๆอันนี้ควรจะรู้ไว้เขาเรียกว่าผลต่างกำลังสามกับผลบวกกำลังสามไม่ใช่กำลังสามสมบูรณ์ ก็ในเมื่อหนูรู้กำลังสามสมบูรณ์แล้วใช่ไหมฮะตรงนี้หนูก็ควรจะรู้เข้าไปด้วยโอเคไหม สรุปทำโจทย์ได้วันละ5ข้อเนี่ยฮะ สี่คาบแล้วเนี่ยสี่คาบได้กี่ข้อวะเนี่ย สี่คาบได้27 7 4 28โอ้คาบละก็ประมาณเฉลี่ย7ข้อเนาะ ตอนแรกวางไว้10ใช่ป่ะ <laughs> เจอเลขาปั๊บช็อกเลย กรีดกรีดนะ ไม่ต้องกลัวนะเราเจอกรกฎาทั้งเดือนแล้วก็สิงหาทั้งเดือนไม่ต้องกลัวลูก ตายแน่ไม่ใช่นะฮะ <laughs> เหยียบถึงปี67แน่ๆฮะพี่ดอนกล้าเอาหัวเป็นประกันโอเคไหม นะฮะเราต้องไปเหยียบปี67ถ้าไม่เหยียบนะฮะพี่ดอนให้เหยียบปณวิทย์ได้นะอ่ะไป เอาละเด็กๆที่น่ารักนะเชียร์พัฒน์บอกไม่ค่ะไม่เหยียบมันค่ะ <laughs> เอาไป เด็กๆครับดังนั้นพี่ดอนขออนุญาตเติมครับ เติม11กำลัง3คณิตศาสตร์ฮะบวกเข้าก็ต้องลบออกจริงไหมน้อง เขาเรียกว่าการจัดรูป ทำไมต้องเติมก็เดี๋ยวมันกระจายแล้วมันได้ x บวก11มันจะมาตัดด้านล่างเก็ตป่ะ นะพี่ดอนแบ่งเป็น2ก้อนครับมันก็จะกลายเป็นอะไรครับ เป็นก้อนเหลืองนี้โอ้ นี่ก้อนเหลืองนี้ กับ ก้อนฟ้านี้โอเคไหม นะ เด็กๆจำได้ไหมเวลาหนูมี m ลบ n ส่วน p เนี่ย น้องสามารถแยกเป็น m ส่วน p ลบกับ n ส่วน p ได้ไหมพูด ส่วนเท่ากันจับเศษกับเศษมาลบกัน ถูกไหม เพราะฉะนั้นพี่ดอนสามารถแยกได้ไหม เป็น x กำลัง3บวก11กำลัง3ส่วน x บวก11ลบ11กำลัง3หารด้วย x บวก11ได้ไม่ได้ ได้ ซึ่งกระจายกำลัง3ได้อะไรมา เร็ว ชึบชึบ อ่ะลอกมาลอกมาลอกมา ทูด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 ู เร็ว ชูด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 ูทุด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  ไปเร็วได้อะไร หน้าบวกหลังใช่ป่ะ หน้ากำลังสอง ลบหน้าหลัง บวกหลังกำลังสองใช่ป่ะ <laughs> นะฮะเร็ว ได้อะไรสวยๆ ทำไมแบบพี่ดอนได้ยินเสียงมอไซค์ นะ หูแว่วแล้วนะ เห็นเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกไปต่อลูกเร็วหมายถึงผีลูกนะผี เห็นเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกอ้าวไป นะฮะ เพราะฉะนั้น a จะเหลือแค่อะไรเนี่ย a จะเหลือแค่ x กำลังสองลบ 11x บวก121แล้วก็ลบกับอะไร ชึบ x บวก11โอเคไหม เอาแล้วนะพี่ดอนจะใส่ <laughs> พี่ดอนจะใส่โฟลว์แล้วนะ พร้อมไหม อ่ะไม่พร้อมเหรอ ทำไมล่ะชัยพัฒน์ฮะ ชัยพัฒน์บอกไหวละก้าชัยพัฒน์บอกมึงสักทีเหอะกูเหนื่อยแล้วอ่ะ เขาบอกว่า floor เศษจากการหาร floor A ด้วย 1,000 นาเศษจากการหาร floor A ด้วย 1,000 นาเด็กบอกแหม floor A กูยังงงเลยมึงจะมา floor A ด้วย 1,000 เอาหน้า ไม่เห็นยากเลย เด็กๆเราจะหา floor ก้อนนี้ นี่ลอกมา มันก็คือก้อนนี้ เอามาใส่ ถูกไหม ซึ่งตอบเลยได้ไหมฮะ ตอบเลยได้ไหมฮะ ตอบได้ดิ ตอบได้ดิ x กำลังสอง x คืออะไร x คือ10กำลัง10ไง มันคือ10กำลัง20ใช่ป่ะ อ่ะลอกมาดิลอกมานะแล้วน้องจะไม่งงมันคือ10กำลัง20ลบ11คูณกับ10กำลัง10บวก121เด็กๆครับไอ้ที่พี่ดอนลอกมาเนี่ยมันคือจำนวนเต็มป่ะ มันคือจำนวนเต็มก้อนหนึ่งที่แม่งมหาศาลเป็น10ล้านเป็นหมื่นล้านเป็นแสนล้านถูกไหม มันคือก้อนเบอร์เฮิมเบอร์เฮิมเหมือนพี่ดอนยกตัวอย่างเมื่อกี้ลูก2568อ่ะน้องมองเป็นจำนวนเต็มก้อนหนึ่งสิ แล้วลบกับใครลบกับเศษส่วน11กำลัง3หารด้วย10กำลัง10บวก11น้องว่าตัวเนี่ยถึง1ไหม ไม่ถึงหรอกข้างบนแค่11กำลัง3ข้างล่าง10กำลัง10แม่งก็กินขาดแล้วถูกปะ แสดงว่าไอ้ก้อนที่บีดอนไฮไลท์สีชมพูเนี่ยไม่ถึง1แปลว่ามันคือทศนิยมปะ มันคือทศนิยมถูกปะ มันคือทศนิยม เอางี้แม่ถ้าน้องฉับฉนนะน้องกลับมาตรงนี้ <laughs> น้องกลับมาตรงนี้ นะฮะ อ่ะฟลอร์ 8.1 น้องตอบ8พี่ดอนเอาใหม่ ฟลอร์9ลบ 0.9 น้องว่าใช่ 8.1 ไหม ใช่ แล้วน้องก็ตอบใครอยู่ดี น้องตอบ8จริงไหม เอาเฮ้ย ก็ for 8.1 ได้8แล้ว 8.1 นะมันใช่9ลบ 0.9 ไหม ใช่ น้องก็ตอบ8ใช่ไหม มันน้องสังเกตไหม น้องเอาเลข9มาทำอะไร เลข9มาลบ1จริงไม่จริง มันถ้าน้องเจอฟลอร์จำนวนเต็มบวกลบ ลบใช้คำว่าลบแล้วกันจำนวนเต็มลบกับทศนิยม มันก็จะกลายเป็นอะไร มันก็จะตอบจำนวนเต็มลบไป1จริงไม่จริง เพราะฉะนั้นเด็กๆที่น่ารักจ๋า ฟลอร์ตัวนี้ก็จะกลายเป็นอะไร ฟลอร์ตัวนี้ก็จะกลายเป็นจำนวนเต็ม ลบไป1จบป่ะ เหมือน9ลบ 0.1 เมื่อกี้ 8.9 น้องตอบ8เลยใช่ปะล่ะ เพราะฉะนั้นเรียบร้อยแล้วครับ floor A ก็กลายเป็น10กำลัง20ลบ11คูณ10กำลัง10แล้วก็บวก120จบไหม แล้วเขาสั่งให้น้องเอาไปหารอะไรนะ หารพันป่ะ เนี่ย ขอโทษนะ แหม พี่ดอนตอบเลยได้ไหมอะ ระดับน้องๆแล้วฮะ ระดับลูกศิษย์พี่ดอนแล้วฮะน้อง เรื่องแค่นี้ฮะ ช็อก เดี๋ยวบอก <laughs> เรื่องแค่นี้ฮะ ช็อก น้องน้องไม่ต้องไปฮะนี่สมมตินะ สมมติ เพื่อน้องจะได้เข้าใจ พี่ดอนมีตังอยู่120 ล้าน พี่ดอนเป็นคนรวยมากครับ พี่ดอนชื่อทักษันนะ มีตังอยู่120 ล้าน แต่ปรากฏว่าพี่ดอนมีเศษอยู่756 บาท120 ล้าน756 บาท มีใครตอบพี่ดอนได้บ้าง ว่าถ้าพี่ดอนเอาไปหารพันเนี่ย พี่ดอนจะเหลือเศษเท่าไหร่พูด ใครตอบไม่ได้พี่ตีตาปลิ้นเลยนะ อ้าว ช็อกเลย พี่ดอนเอาไปหารพันเหลือเศษเท่าไหร่
756ครับ
ครับถูกต้องครับ ใช่ไหมครับ พี่ดอนแยกก็ได้อะ120 ล้าน <laughs> บวกกับ756แล้วพี่ดอนก็เอาพันไปหาร ชัดไหม ชัดไหมว่าก้อนหน้าน่ะหารพันลงตัวชัดไหม ชัด เห็นไหมแต่ก้อนหลังหารปั๊บกลายเป็นเศษเพราะมันถึงพันไหม มันไม่ถึงพันแปลว่ามันหารได้ไหม หารไม่ได้ พี่ดอนกำลังบอกน้องๆว่า นะ พี่ดอนบอกได้ไหม ว่าก้อนเนี่ยเด็กๆไฮไลท์ลูกเนี่ยทำสัญลักษณ์ก้อนเนี่ยมันหาร 1,000 ลงตัว จริงไม่จริง พูด อุ้ยไม่ลงตัวได้ไงอ่ะ10กำลัง10อ่ะ10กำลัง20อ่ะน้องดึง10กำลัง10ออกดิหารพันก็ตัดข้างล่างได้จริงปะล่ะ อย่าว่าแต่พันเลยหารหมื่นก็ลงตัวจริงไหม หารแสนก็ลงตัวจริงไหมหารล้านยังลงตัวเลยจริงไม่จริง ก้อนด้านหน้าหารพันลงตัวแล้วก้อนด้านเนี่ย ก็กลายเป็นอะไรล่ะลูกพูดกลายเป็นอะไร กลายเป็นเศษไงเพราะมันหารไม่ได้แม้แต่ครั้งเดียวถูกป่ะ จบแล้วหรือเอาง่ายๆเลยพี่ดอนมี 1,120 แล้วพี่ดอนก็เอาไปหารพันมีเศษเท่าไหร่พูด 1,000 หารได้1ครั้งเศษร้อยอะไร120จริงไม่จริง จริงจบน้องปิดจ็อบนะกริ๊กกริ้วกริ๊กกริ้วเขาถามหาเศษคำตอบก็คือ120นั่นเองเป็นคำตอบสุดเลยครับสุดท้าย